สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ห้าเดือนสี่ปีหกหก ทางค่ายเซียนครืนมุสลินก็สิได้มารีวิว สินค้าใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้ชมกันกับผมเนี่ยเป็น กระเป๋าไก่กับผมกระเป๋าไก่พร้อมด้วยครืนหลักเดียวสามสิบเอ็ดหลัก หรือว่าครืนผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบ่วงนะฮะ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับผมเนี่ยก็จะเป็น ราคาโปรพิเศษกับผมที่ท่านเห็นมานี่ก็ อันนี้เป็นคืนเดียวพร้อมกระเป๋า เนี่ยหรือว่าคืนผีเสื้อพร้อมกระเป๋า ก็ทักเข้ามาครับผมตอนนี้ทางขายเซียนครืน นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกับผมเป็นราคากันเองนะฮะแต่ยังไม่ได้แจ้งราคาก็สำหรับท่านที่สนใจ ก็ทักเข้ามาคุยครับผมโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด นะฮะ ก็เป็นคืนเดียวสามสิบเอ็ดหลักเนี่ยพร้อมโดยกระเป๋าไก่ หรือว่าคืนผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบวงพร้อมโดยลังเก็บสองอันและกระเป๋าไก่หนึ่งใบ เนี่ยก็เป็น สินค้าที่ทั้งขายนำมาแจ้งให้ได้ทราบกันตามวันที่กับผมก็เปิดขาย จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผม สำหรับ คืนผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบวงราคาปกติก็สี่ร้อยห้าสิบบาท ถ้าสั่งไปพร้อมกระเป๋าเนี่ยทักเข้ามาได้กับผมเนี่ยเป็นราคา พิเศษที่ทั้งขายนำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องแต่บ่ได้แจ้งราคาก็สำหรับ ท่านที่เบิ่งอยู่ชมอยู่ก็สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม รายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผม เนื้องานความละเอียดความสวย โดยจะเป็นหุ่นย่างนกอีลุ่มหุ่นย่างนกกวักคืนแขวน รายละเอียดก็ตามภาพที่จะเห็นข้างหน้าเลยครับผมเนี่ย ทางขายกันนำมาเปิดขายกันตามวันที่ครับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายก็แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านใดสนใจ ชุดโปรที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมก็ขอฝากไว้สำหรับนี้ครับสวัสดีครับ